บรรยากาศการแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบากครั้งที่ หก ของจังหวัดนครนายก ที่สนามหุบเหมยโมโตคอร์สบ้านหุบเหมยหมู่ที่ ห้า ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มีนางสมปองเสนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้ง นายสมพงษ์สายทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากพลี นายชุมพลพัฒน์เลาหะพานิช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกา พร้อมกับผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านเข้าร่วมชมการแข่งขัน พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียน ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหุบเหมยโดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันและมีผู้ชมมากกว่า ห้าร้อย คน โดยบรรยากาศการแข่งขันเต็มไปด้วยความสนุกสนานของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์วิบาก ซึ่งเป็นที่น่าทึ่งของผู้ชมที่เข้ามาชมการแข่งขันในสนาม เมื่อเห็นมอเตอร์ไซค์วิบากจิ๋วขับขี่อยู่ในสนามแบบมืออาชีพ และขับได้อย่างพลิ้วสวยงาม เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งแบบไม่สนรุ่นใหญ่ เมื่อถอดหมวกกันน็อกออกมาถึงกับอึ้ง พร้อมส่งเสียงปรบมือให้กับเด็กชายภูผา ซึ่งมีอายุเพียงแปดขวบเท่านั้นที่สามารถบิดรถเร็วเข้าเส้นชัยและน้องมีความฝันอยากจะเป็นนักแข่งทีมชาติในอนาคต ด้านนายเทิดภูมิบุญสำเร็จผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้เปิดเผยว่าสำหรับน้องภูผาที่ขับมอเตอร์คอร์สในครั้งนี้เป็นหลานชายที่ชื่นชอบในเรื่องของการขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมาก จึงจับมาฝึกฝนได้ประมาณ สอง ปีจนคล่องและสามารถปล่อยขับขี่คนเดียวได้ จนสามารถขับขี่ในสนามเป็นนักแข่งทั่วไปได้โดยน้องฝันอยากเป็นนักแข่งรถวิบากทีมชาติซึ่งตนเองให้การสนับสนุนหลานจนกว่าประสบความสำเร็จดีกว่าที่จะให้หลานชายไปขับขี่บนท้องถนนเหมือนเด็กแว้นทั่วไป เนรมิตมงคลกิติการ รายงาน นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและนางมาริกาเกตกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานมอบผ้าห่มกันหนาวและหมวกไหมพรมให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนำราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอชุมน้อยอำเภอวังหินและอำเภอพยุเข้ารับมอบผ้าห่มกันหนาวและหมวกไหมพรมในครั้งนี้ ทั้งนี้เพื่อคลายความหนาวเย็นให้กับประชาชนที่ประสบภัยหนาวและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว บุญทันทุศรีวัน ปฐมพงษ์ทุศรีวัน รายงาน นางอุศนีเจียมราเกษตรอำเภอเกาะยาวนำผู้สื่อข่าวก็ทำปลาเค็มของฝากขึ้นชื่อของอำเภอเกาะยาวที่บ้านของจ้าอีดนางสาวซ้อดียะระวังชาเลขที่ สี่สิบเก้าทับแปด หมู่ที่ห้า ตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาซึ่งเป็นครอบครัวชาวประมงพื้นบ้านผู้ผลิตปลาเค็มรายใหญ่และมีชื่อเสียงในพื้นที่โดยได้สาธิตวิธีการทำปลาเค็มที่ต้องใช้ปลาตะลังหรือปลาสีเสียดปลาพื้นถิ่นของอำเภอเกาะยาวซึ่งครอบครัวออกไปจับในทะเลนำมาผ่ากลางตัวแบบสดๆเอาเครื่องในออกล้างให้สะอาดหมักด้วยเกลือเม็ดไว้หนึ่งคืนจากนั้นนำมาล้างเกลือออกให้สะอาดนำไปตากแดดสองวันและนำมาห่อด้วยกระดาษส่งขายกับลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่มารับที่บ้านและสั่งทางออนไลน์ซึ่งทุกคนที่ชิมก็ต่างติดใจสั่งซื้อเพิ่ม และมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าในอดีตนั้นข้าราชการในเขตสามจังหวัดคือพังงากระบี่และภูเก็ตถ้าได้นำปลาเค็มจากเกาะยาวไปฝากเจ้านายสักครั้งรับรองว่าจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจนชาวบ้านเขาเรียกกันว่าปลาเลื่อนขั้น การะเกดผมทองรายงาน โรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม นำนักเรียนในโครงการ Mini English Program ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ จำนวน เจ็ดสิบ คน เดินทางไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้สู่การพัฒนาทักษะภาษาต่างแดนณเมืองอีโปและเมืองไทเปงประเทศมาเลเซียเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในโลกกว้างเปิดประสบการณ์ที่ได้จากการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ในด้านสังคมวัฒนธรรมและภาษาที่แตกต่างกันเช่นภาษาอังกฤษภาษามาลายูกลางและภาษาจีนเพื่อนำไปประยุกต์ใช้และปรับกระบวนการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนในหลักสูตรดังกล่าว สำหรับการศึกษาดูงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนคือบางซาอันกำปงยามูและโรงเรียนคือบางอาซันเอสทีจอนสาตูในสังกัดศึกษาธิการอำเภอสารุตมาตันกับโรงเรียนอนุบาลเบตง ประกอบด้วยกิจกรรมการแสดงปัญจศีลัตการเชิดสิงโตการแสดงโชว์ของนักเรียนการต่อคำศัพท์ convert ภาษาอังกฤษรวมถึงการบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาในเครือข่ายด้วย เจษฎาสิริโยไทยรายงาน ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลร่วมกับศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสตูลสอนชนภาคสามจัดการสัมมนาสร้างความตระหนักรู้ในหัวข้อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในพื้นที่จังหวัดสตูลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนาวาเอกแสนไทยบัวเนียมรองผอ.สอนชนจังหวัดสตูลเป็นประธานเปิดการสัมมนาพร้อมด้วยบุคลากรหน่วยงานของรัฐผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลเข้าร่วมกว่า หกสิบ คน อันนี้มีการบรรยายในหัวข้ออำนาจหน้าที่ของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและอำนาจหน้าที่ของศูนย์ควบคุมมั่นคงท่าเรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและการทำประมงผิดกฎหมายการสัมมนาในครั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในบทบาทอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานในศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลความสำคัญของผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสิทธิอธิปไตยและสิทธิในการแสวงผลประโยชน์จากทรัพยากรในเขตทะเลและชายฝั่งรวมทั้งการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้เกิดความยั่งยืนและพัฒนาองค์ความรู้และปลุกจิตสำนึกในการรักษาทรัพยากรของชาติตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของจังหวัดสตูล นิตยาแสงมณีรายงาน